สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน มีแม่ๆหลายคนเข้ามาถามผมนะครับ ในไลน์ส่วนตัวเยอะมากๆ ถึงประเด็นที่อีดำแจ๊ะนะครับย้ายบ้านไปอยู่บ้านใหม่ แล้วอัฐิน้องตุ๊กตาล่ะครับ จะย้ายด้วยไหม มาครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ เรามาคุยกันนะครับ ต้องเข้าใจว่าไลฟ์นี้คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัว นะครับ นะครับ เป็นการ วิเคราะห์ส่วนตัว ไม่ได้อะไรใคร มีหลายคน คิดว่าการที่อีดำแจ๊ะไปอย่างนั้น มันจะทิ้ง ลูกมันหรือเปล่า อัฐิลูกมันหรือเปล่า อัฐิน้องตุ๊กตาหรือเปล่า คือผมมองว่าในนิทานเรื่องนี้นะ ผมมองว่านะครับ มันจะทิ้งหรือไม่ทิ้งไม่สำคัญนะครับ ขนาดอยู่หมู่บ้านสี่กอมันยังไม่เคยไปไหว้เลย มันไม่แตกต่างอะไรหรอกครับ มันจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ มันจะไหว้หรือไม่ไหว้มันก็ไม่แตกต่าง เพราะมันอยู่บ้านปัจจุบันทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ย้ายอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ไปสนใจไปทำบุญให้กับน้องตุ๊กตาอยู่แล้ว เห็นหรือเปล่าล่ะ ไม่เคยขับรถเข้าไป ไม่เคยไปสนใจก็คือปล่อย นะครับ ถ้าไม่ได้พ่อรถไถเข้าไปทำความสะอาดก็รกใบบงใบไผ่เต็มไปหมด ไม่ได้เข้าไปฟงไปฟาดก็รกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะย้ายหรือมันไม่ย้ายเนี่ย มันมีค่าเท่ากัน มันย้ายไป จะทำให้มันสนใจมันลูกมากขึ้นหรือว่ายังไง ไม่ใช่ขนาดมันอยู่บ้านสี่กอทุกวันนี้มันยังไม่ไปไหว้ไม่เคยไป เอาอะไรไปให้น้องเลย น้ำเนื้อข้าวเคอวันพงวันพระไม่มีครับทุกท่าน นะไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่ามันจะย้ายไปไหมไม่ย้ายหรอกครับ น่าจะไม่ย้ายอัฐิไปหรอกครับเพราะว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่ที่นั่น และผมเชื่อว่าน้องตุ๊กตาคงไม่อยากไปหรอกครับ ไม่อยากไปอยู่บ้านหลังนั้นแน่นอน นะครับไม่อยากไปนะครับ ไม่อยากไปครับ มันก็เหมือนมันทิ้งลูกมานั่นแหละนะครับมันก็เหมือนทิ้งลูกนั่นแหละทุกวันนี้มันก็ไม่ได้สนใจเลย นะครับไม่ได้สนใจเลยอัฐิกระดูกนะครับ ไม่เคยสนใจไม่เคยไปอะไรนะครับ ไม่เคยไป ทำความสะอาดไม่เคยไปอะไร นานๆทีไปครั้งหนึ่ง FC โอนตังให้ถึงไปเอาช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตเอาขนมไปให้นานๆ <coughs> นานทีหนึ่ง นะครับมันไม่ได้สนใจอะไรเลยจริงๆนะครับถ้ามันสนใจสักนิดนึงมันจะย้ายไปมัน จะย้ายไปมันไม่สนใจลูกมัน ไม่สนใจอัฐิลูกมันก็มีค่าเท่ากันทุกท่าน นะ แล้วผมมองแล้วไม่ย้ายผมมองแล้วไม่ย้ายนะครับมันไม่เอาไปหรอกครับถ้าไม่ย้ายไปก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับมีค่าใช้จ่ายเยอะ นะครับมีค่าใช้จ่ายมีอะไรเยอะผมว่ามันคงไม่ ย้ายไปครับให้น้องอยู่นั่นแหละนะครับ อัฐิน้องอยู่นั่นนะครับ แต่ถ้ามันย้ายไปก็แล้วแต่มันนะครับนะแล้วแต่เขา นะครับ นะครับแต่ดูแล้วคงไม่ย้ายไป คงไม่ย้ายที่ลูกไปหรอกเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ไม่ได้สนใจใยดีแล้ว นะครับก็มีเห็นพ่อรถไถเนี่ยเข้าไปบ่อยๆหน่อย พ่อไถนี่เข้าไปทำความสะอาดเข้าไปทำปัดเช็ดถูนะครับในอาทิตย์ตรงนั้น นะครับ นะมัน พูดง่ายๆคือ มันไม่ได้ไปสนใจอะนะไม่ได้สนใจเลยจริงๆที่มันสนใจก็คือเงิน ตอนเนี้ยมันสนใจอย่างเดียวคือเงิน แม่จริง คือ มันสนใจอย่างเดียวก็คือเงิน นะครับเอาลูกไปแอบอ้างเอาลูกไปหากินเอาความสงสาร ฉันอยู่บ้านฉันสองคนนะ ลูกฉันเสียนะ อย่างนี้คือ ก็จะเอาลูกคำว่าสูญเสียเสียศูนย์ ไปหากินอยู่แบบนี้ประจำเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเป็นอย่างนี้ประจำ นะ เดี๋ยวเปิดโปรเจกต์ใหม่ครั้งนี้ผมดูแล้วน่าจะเอารูปป้ายลูกไปแฝนนะ ไปแฝนอยู่ตรงไปทำเป็นป้ายว่านะ ร้านนี้เป็นร้านของแม่ตุ๊กตา นะครับเป็นร้านของแม่ตุ๊กตา ผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดอย่างนั้นแล้วว่าผมก็คิดว่ามันก็คงจะต้องทำจริงๆนะครับมันก็คงต้องทำแหละเอารูปมาหากินอย่างนี้ประจำเห็นไหมครับเมื่อก่อนไลฟ์สดนี้เอารูปไว้ข้างหลังเต็มไปหมดเลยเอารูปตุ๊กตาไว้ข้างหลังเพื่อให้เห็น โปรโมท ทุกวันนี้โดนโซเชียลก็นำโจมตีเอารูปลูกย้าย เก็บ เห็นไหมครับเก็บ เอารูปน้องผลไม้นะครับ เก็บเมื่อก่อนเนี่ยมาไลฟ์สดข้างหลังเนี่ย background ข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปลูกเห็นปะ รูปน้องตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยแฝงเต็มหมดเลย จนทัวร์ลงอ่ะ ว่าเอาลูกมาหากินอ่ะมันก็เลยเอาไปซ่อน เอารูปไปซ่อนเอารูปไปเก็บไว้ นะครับถ้าสังเกตดีๆอ่ะแล้ว ผมก็บอก FC ว่ามันไม่เอาลูกไม่เอาอัฐิลูกไปหรอกครับไม่เอาผมดูแล้วไม่น่าจะเอาไปเอาไปก็เป็นภาระอีกผมดูแล้วมันจะมีค่าเท่ากันเนี่ยจะเอาไปหรือไม่เอาไปมันก็ไม่เคยสนใจ มันสนใจคือเงิน นะครับมันสนใจอย่างเดียวคือเงินที่ แม่ FC ช่วยหลังจากที่สูญเสีย นะเสียศูนย์ <coughs> นะ นิทานนิทานนิทานนะนิทาน เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอก มันยังหากินกับลูกไปนาน เอาความสงสารมาหากินลูกไปนานเอาความสงสารมาค้าขาย สุดท้ายโดนกุมารแคะเอาของเหมือนกัน ร้านเดียวกันมาขาย นะครับทำให้สังคมไม่ตาสว่างว่า มันขายของเกินกำไรจริงๆนะครับมันขายของเกินกำไรจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นายสี่ ผมฟันธงเลยว่านางไม่ย้ายนะครับนางไม่ย้าย นะครับนางไม่ย้ายถ้านางย้ายไปก็แล้วแต่นางนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของเขา ถ้าคิดถึงก็มาหา มาไหว้มากราบไหว้แต่นี่มันไม่เคยกราบไหว้มันไม่เคยอะไรเลยนะครับ มันไม่เคยกราบไหว้ไม่เคยอะไรเลยนะครับ ไม่เคยกราบไหว้ไม่เคยสนใจ ไม่เคยกราบไหว้ไม่เคยสนใจ ไม่เคยใจดีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิครับ วันนี้ครับพี่ก็ตามนั้นครับ มันจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรก็แล้วแต่มันนะครับไม่ว่าขอให้มันทำทุกอย่างถูกต้องนะครับถ้ามันทำทุกอย่างนะครับไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวก็ต้องเจอกันแน่นอนนะครับเจอกันเจอผมแน่นอนแต่ขอให้มันทำอะไรทุกอย่างให้มันถูกต้องผมก็ไม่ได้ไปอะไรมันหรอกนะถ้ามันทำทุกอย่างถูกต้องผมก็ไม่ได้อะไรมันแต่ถ้ามันทำไม่ถูกต้องก็ต้องเจอกันหน่อยนะครับแค่นั้นเองมีอยู่แค่นี้ครับมีอยู่แค่นี้นะครับมีอยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยครับวันนี้นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับนะก็ผมตอบคำถามแม่ๆเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจครับว่าจะย้ายรูปไปไหมอัฐิรูปไหมเราไม่ต้องไปสนใจครับพี่นะครับไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของมันใช่ปะโอเคครับนะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่นิทานก็ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันในทีกันเนาะเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับฝากดูคลิปให้ผมด้วยนะครับ